ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมจะพามาดูต้นพลูฉลุครับ ไม้บ้านบ้านนะครับแต่ว่าใบแปลกๆครับทำไมใบมีรูครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับธรรมชาติเขาสร้างมาครับ ธรรมชาติเขาแต่งแต้มนะครับสีสันนะครับให้ใบเขานะครับไม่มีสีแต่ว่าเขามีรูครับ ไม่ใช่ว่าว่าเขาไม่มีสีนะครับ บางต้นเขาก็มีด่างครับพัฒนาสายพันธุ์นะครับแต่ของผมนี่คือไม้บ้านบ้านครับ ใบเขาแก่จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ ใบใหม่เขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ใบที่แก่จัดก็จะออกเหลืองนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะด่างนะครับ แต่ถ้าเขาด่างเขาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ มันไหม้แดดนะครับตัวนี้ครับ ไม้ตัวนี้อยู่กับบ้านก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับสายนี้ครับ เป็นไม้โบราณครับที่เขายังไม่ฮิตครับเป็นแบบ พลูด่างทั่วไปครับปลูกทิ้งปลูกขว้างครับถ้ามีเยอะก็ตัดทิ้งพวกนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ไม้ใบเขามาแรงครับเขาก็เลยมีราคาขึ้นมาครับ ต้นนี้อย่าคิดว่าแพงนะครับต้นหนึ่งก็ประมาณเริ่มต้นที่สี่สิบห้าบาทครับ รูเขาก็จะใหญ่เหมือนกันนะครับ มันจะมีอีกสายหนึ่งครับที่คล้ายๆกันแต่ว่ารูเขาใหญ่มากครับ รูตรงนี้ครับแล้วก็ใบตรงนี้เขาจะ ขาดแหล่ไม่ขาดนะครับ นั้นเขาจะเป็นหลักพันหลักหมื่นครับสายนั้นครับแต่ถ้าดู ปกติแล้วก็สวยเหมือนเหมือนกันนะครับตามสายตาผมนะครับ ต้นนี้สำหรับมือใหม่ครับปลูกง่ายครับ การขยายพันธุ์เขาก็ตัด ตามข้อกิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ปักหรือปลูกได้เลยนะครับ ถ้าง่ายสุดก็คือ หาแจกันนะครับแล้วก็ปักกับน้ำนะครับรากเขาก็จะออกมาเขาจะออกรากง่ายครับตัวนี้ครับเขาชอบความชื้นครับ สวยนะครับทำไมใบเขามีรูครับใครรู้แล้วตอบด้วยนะครับ ดินที่ปลูกเขาชอบดินโป่งนะครับ ส่วนที่บ้านผมนี่คือใช้กาบมะพร้าวสับนะครับ ขี้แกบดำเผาครับที่ถุงละสิบบาทนะครับ ผสมให้เข้ากันครับ แล้วก็ปลูกครับแต่กาบมะพร้าวนี่ควรแช่ไว้ประมาณชั่วโมงหรือพวกนี้ให้เขาดูดน้ำครับ ถ้าจะให้ดีก็หนึ่งคืนครับ ไม้บ้านๆครับแต่ก็สวยอีกแบบครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ฟอกอากาศ อีกตัวหนึ่งนะครับ ปลูกได้ทุกที่ในบ้านครับตกแต่งก็สวยนะครับในห้องน้ำก็ส่วนมากนะครับในห้องน้ำก็สวยครับ ไม่ต้องใช้แสงสว่างมากนะครับเขาชอบขึ้นอยู่ตามร่มไม้เขานะตามธรรมชาติเขาจะขึ้นกับต้นไม้นะครับ ถ้าอาหารหรือว่าดินสมบูรณ์พวกนี้ครับใบเขาจะใหญ่โตครับ ไม้ตัวนี้เขาทนฝนนะครับ ไม่ต้องกลัวย้ายเข้าย้ายออกครับตอนหน้าฝนนะครับเขาตากฝนร้อยได้นะครับ เห็นไหมครับใบเขาเป็นรูสวยครับไม่ต้องซื้อสายพันธุ์แพงๆนะครับ มันก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากครับลักษณะก็เหมือนกันครับเพียงแต่รูเขาจะใหญ่ขึ้นครับ ไม้บ้านๆแค่มีรูก็สวยแล้วครับแปลกตาครับ ไม้ตัวนี้ที่ธรรมดาแล้วเขายังมีด่างอีกนะครับ เขาจะมีด่างเหลืองครับ แต่ตัวนั้นก็ราคาแพงหน่อยครับ แต่ตัวที่แพงที่สุดคือตัวที่เขามีรู กว้างๆนะครับใบขาดไม่ขาดนะครับตัวนั้นจะแพงมากเลยครับ กำลังดังนะครับ แต่ว่าจับต้องไม่ได้ครับอยากได้เหมือนกันครับแต่ว่า ไม่มีสิทธิ์ครับเพราะว่า ราคาเขาสูงอยู่ครับตอนนี้ครับ เหตุที่ราคาเขาสูงเพราะว่าตอนนี้คือเป็นเป็นไม้หายากนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะขยายพันธุ์ยากหรือเปล่านะครับแต่ส่วนมาก ถ้าราคาสูงมักจะขยายพันธุ์ได้ยากครับแล้วก็หาซื้อยาก แล้วก็เป็นไม้ใหม่นะครับ ไม้พวกนี้คือเป็นไม้ดั้งเดิมนะครับ ขยายพันธุ์มาแล้วเยอะครับราคาได้ถูกไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะครับ คือเขาขยายพันธุ์มาเยอะครับ ตามนี้คือท้องตลาดมันมีเยอะครับราคาก็เลยถูกนะครับ ซื้อตามกำลังทรัพย์นะครับราคาก็ตามที่เราหาซื้อได้ก็ไม่ต้องต้นไม้ที่แพงนะครับถึงจะสวยนะครับ ไม้ที่สวยไม่จำเป็นต้องแพงนะครับสวยในสายตาของเราครับ ผมดูกี่ทีต้นนี้ก็สวยนะครับ ไม้บ้านๆครับ แต่ในสายตาผมมันไม่บ้านๆนะครับ เห็นไหมครับรูเขาจะใหญ่นะครับ แต่ก็จะมีใหญ่รูใหญ่กว่านี้อีกครับ แต่แต่ผมก็ไม่เห็นความแตกต่างเลยครับแค่ รูเฉยๆครับ ราคาครับ ห่างกันเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าครับ ตัวนี้ครับเลี้ยงง่ายครับหามาปลูกกันครับ ดูด้านบนก็สวยครับด้านข้างเขาก็สวยครับ มีขายตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับหาไม่ยากนะครับต้นนี้ครับ โตไวนะครับ ซื้อมาต้นเล็กๆครับประมาณสักสองเดือนก็ สูงครับ เดี๋ยวถ้าเขา เลื้อยแล้วก็หาหลักมาให้เขาเลื้อยนะครับเขาจะได้โตไวๆครับ หลักไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับถ้าไม่มีหลักนี่เขาเลื้อยนี่จะโตช้าครับ ตัวนี้ไม่มีลวดลายนะครับ แต่ว่าเขามี เด่นตรงรูใบเขานะครับ บางคนมาที่บ้านผมเขาบอกแมลงกินหรือว่าไงครับ ผมบอกว่าเป็นสายพันธุ์ของเขานะครับ ถึงแมลงไม่กินเขาก็มีรูนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ